สวัสดีพี่น้องชาว IT ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน TrustPort Antivirus ในส่วนของฟีเจอร์ที่เรียกว่า Data Shredding นะครับ หรือว่าการลบข้อมูลแบบถาวรนั่นเองนะครับผม สำหรับฟีเจอร์ Data Shredding นะครับ ก็คือการลบข้อมูลหรือว่าทำลายข้อมูล แบบถาวรนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับ คลิกขวาโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะทำการลบข้อมูลแบบถาวรนะครับ เลือกเมนู TrustPort Data Shredder นะครับผม ในส่วนของหน้าต่าง Confirmation นะครับผม เลือก คลิกที่ Yes to all นะครับ ก็ จะปรากฏหน้าต่างเสร็จสิ้นนะครับ กดโอเคครับ เมื่อใช้ฟีเจอร์นี้ลบแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะทำการ Restore ผ่าน ทาง Recycle Bin นะครับ หรือว่าโปรแกรมกู้ข้อมูลต่างๆ ได้เลยนะครับผม ก็เวลาใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ ก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ เป็นพิเศษนะครับสำหรับข้อมูลสำคัญของเรานะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ